สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวรุจจากช่อง HDD Channel เด้อครับมื้อนี้บ่าวรุจ ได้จีซ้อนมาสิมาใส่เบ็ดไม้นี่เป็นไม้ตั้งแต่สมัยบ่าวรุจมาเป็นเขยใหม่ๆมาใส่เบ็ดอยู่แถวนี้ล่ะครับ ปลาหลายคักแต่กี้ แต่ว่าซุมื้อนี่10กว่าปีแล้วครับบ่าวรุจบ่ได้มาใส่เบ็ดนำมื้อนี้จักเที่ย สิหมานบ่เด้อครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวรุจมีเบ็ด11หลังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิหมานบ่เด้อครับเด้อ ถ้ารอลุ้นเด้อพี่น้องครับ มื้อแลงก็สิมายาม รอบหนึ่งแล้วก็ยามมื้อเช้าก็สิมายามอีกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งมันสิหมานบ่ ช่วงนี้ก็น้ำก็กำลังสิบกครับเพิ่นสูบหดข้าวโพดครับสองเครื่อง อันนี้มันเป็นฮ่องเด้อครับฮ่องระหว่างแดนนา ฝั่งทางพุ่นกับแดนทางพี้อะครับเพิ่น เป็นฮ่องน้ำเข้าไปแง่เข้าไปเลิกๆพุ่นล่ะครับ คลองน้ำสาธารณะ ไว้ถ้าให้พี่น้องหาอยากหากินกัน ไปพี่น้องมาเด้อครับเด้อมันบ่าวรุจสิพาไปใส่เบ็ด หมายเก่าหมายแก่ เบ็ด11หลังสิหมานบ่น้อพี่น้อง รอลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ รอลุ้นนำกันครับ ใส่เลาะๆก่อบัวนี่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากใส่เบ็ด 11 หลังแล้วก็ใช้เวลาบ่โดนเด้อพี่น้องเด้อ ใช้เวลาแป๊บเดียวในการใส่เบ็ด เดี๋ยวมื้อแลงเรามารอลุ้นเบิ่งว่า หมายนี้สิมีโตบ่ สิได้โตบ่ มื้อแลงก็รู้กันครับ เดี๋ยวก่อนสิไปบ่าวรุจสิยามเปลี่ยนเหยื่อรอบหนึ่งกันเด้อครับเด้อ แต่เก่าบ่าวรุจก็พรานปลาล่ะครับแถวนี้ แต่ว่าบ่ได้ใส่มา 10 กว่าปีแล้วจนลูกใหญ่ เบิ่งมื้อนี้บ่าวรุจสิมาแก้มือสิหมานบ่ ถ้ามื้อนี้บ่หมานเดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวรุจสิมาจัดใหม่ มาจัดแบบหนักเลยมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งก่อนครับมื้อแลงนี่ กับมื้ออื่นเช้า สิได้โตบ่ ถ้าบ่ได้โตเดี๋ยวบ่าวรุจต้องมาแก้มือแน่นอน น้ำมันเริ่มบกแล้วครับนี่ หม่องกลางๆนี่เพิ่นก็ขุดสาไว้นำครับ เวลามัน น้ำมันขอนมันก็สิมาอยู่ในสานี่นะครับ ซ้ำขังไว้ครับ เดี๋ยวยามมันบกบ่าวรุจก็สิมาสูบนี่แหละครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยปลาแบบอย่างหลายเลยครับว่ามันขังไว้ ช่วงนี้ก็ใส่เบ็ด สู่พี่น้องปิ้งป่นกันเนาะ โอ้บ่ฟ้าวเว้าแม่พี่น้องมันสิบ่หมาน รอติดตามชมครับมื้อแลงนี่สิได้โตบ่ หมายนี่สิมีโตบ่น้อ มีอยู่ละโตแต่สิถืกมันบ่ ปลาก็ห้าวๆครับ ปลาก็ห้าวดีๆเด้อพี่น้องสวบปุ๊บปั๊บปั๊บ ไปบัดนี้บ่าวรุจสิพาไปยามรอบหนึ่งกันเด้อครับเด้อพี่น้องก่อนที่สิ ขึ้นไปเตรียมไฟเตรียมของมายามเบ็ดตอนแลงเด้อครับเด้อ เราต้องไปเปลี่ยนไว้ครับเพราะว่า ถ้าเหยื่อมันหล่อนมื้อแลงมันสิบ่ถืกครับปลาสิถืกเบ็ดช่วงตะเว็นสิตกดินเด้อครับพี่น้องไปเปลี่ยนเหยื่อรอบแรก คันเหยื่อบ่แล่นเราต้องเปลี่ยนออกเด้อพี่น้องเด้อ ปลามันสิกินแต่เหยื่อ เหยื่อสิแล่นเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง หลังต่อมาครับ หาเอาตัวห้าวๆเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งสิอยู่โดนได้ จั่งสิบ่ตายไว น้ำก็บกไว เหยื่อก็ร่อนไว ไป พี่น้อง ย่าง ไป บัดนี้มื้อแลงก็สิมาอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงมาแก้ตัวอีกครับ สิหมานบ่ ไปพี่น้อง บัดนี้ก็ต้องขึ้นบ้านกันเด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดียามมื้อแลงอีกเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้สิมายามเบ็ดยามมื้อแลงครับ แต่เบิ่งเด้อ หมายเดิมสิหมานคือตั้งแต่ 10 กว่าปีก่อนบ่ ไปพี่น้องครับมา หลอนครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปเด้อ หลังต่อไปเด้อครับเด้อ หลอนอีกแล้วครับ หลังจากยามครบ 11 หลังแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตรงๆ หลังจากยามครบ 11 หลังแล้วก็บ่ทันได้มีปลากินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สงสัย เหยื่อมันสิตายครับ มันก็เลยบ่ทันได้กิน เดี๋ยวจักหน่อย สิมายามอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวมารอบสองอีกเด้อครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็แจ้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมายามเบ็ด หมายเก่าแก่ครับ <laughs> สิคือบ่น้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ หมอก กำลังหลายครับ ช่วงนี้มันก็ เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลเนาะครับเนาะ บรรยากาศรอบๆเด้อพี่น้องเด้อ หมอกเต็ม บรรยากาศดีครับบ้านเฮา ไปพี่น้องสิพาไปยามเด้อครับเด้อ จักสิคือบ่ดอกเด้อพี่น้อง น้ำมันบกเร็วแฮง สงสัยสิต้องมีนัดล้างตาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งทรงนี่ น้ำบกลงอีกแล้วตัวนี่ ว่างเปล่าครับ เหยื่อหล่อน สงสัยปลาเข็งบ่ครับกิน หลอนเบิดครับ สงสัยปลาเข็งล่ะครับพี่น้องกิน อันนี้เหยื่อยังครับ แต่ว่าบ่ถือ อ้าว หลังนี่จมพี่น้องหลังนี่จม อยู่บ่น้อครับนี่ อ้าวหลังนี่จมพี่น้อง หลังนี่จมครับ สิมีตัวยังบ่น้อ อ้าวหลุดไปแล้วครับบ่อยู่ หลุดครับผม อ้าวหล่อนครับพี่น้อง บ่หมานเด้อครับเด้อพี่น้องมื้อนี้ ต้องมีไฟล้างตาอีกแน่นอน <laughs> บ่าวรุจต้องมาแก้มืออีกครับพี่น้อง บ่หมานบ่หมาน ต้องหาเหยื่อใหม่เด้อพี่น้องมาใส่ สงสัยปลาเข็งมันหลายครับปลาเข็งมันก็สิ กินเหยื่อไปก่อนนะครับ ปลาเข็งกินแน่แล้วก็เหยื่อลอยจากน้ำแน่จั่งซี้นะครับ มันก็เลยบ่ถูก เดี๋ยวบ่าวรุจสิมาแก้มือใหม่มื้อหลัง หาเหยื่อดีๆก่อนครับพี่น้อง เบ็ด 11 หลังบ่ถืกเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อแลงก็บ่ถืก ยามมื้อคืนก็บ่ถืก แถมยามเช้าก็บ่ถืก ยามเช้าก็สิแม่นหลุดละครับ ตัวหนึ่งเห็นมันไปพันกอหญ้าทางใต้ บ่ถืกก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหลังมาเอาใหม่ ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศงามๆ บ้านนอกเฮาล่ะครับ อีกบ่เกินเดือนครึ่ง เดี๋ยวเพิ่นก็สิสูบน้ำบกนะครับ แล้วเพิ่นก็สิได้สูบปลา เดี๋ยวบ่าวรุจสิมาถ่ายทำให้เบิ่งเด้อครับเด้อว่าบ่อนี่ปลาสิหลายบ่ ประมาณอีกเดือนหนึ่งครับพี่น้อง คือสิได้กิน ดอกบัวก็งามๆ พี่น้อง ปลาบ่อนหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันหั้นบ่กิน บ่กินเบ็ด บัดนี้บ่าวรุจก็สิขอจบคลิปตอนนี้พี่น้องเด้อ แล้วบัดนี้ก็สิจบ ลาจบด้วยดอกบัวงามๆ เด้อพี่น้องเด้อ